สวัสดีครับ ร้านพีพีประดับยนต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ วันนี้เราพามาส่งงานชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นแบรนด์คาโต้นะครับ เป็นคอลเลกชันใหม่ของคาโต้นะครับผม นี่ครับสเกิร์ตด้านหลังสไตล์สี่ท่อเหลี่ยมนะครับเว้าไฟทับทิมนะครับสวยๆ นี่จะเป็นตัวคาดเอวมีไฟนะครับ เป็นตัวทรงใหม่เลยนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ พามาดูรอบคันเลยครับ ด้านข้างก็จะมีตัวคิ้วล้อนะครับครอบบันไดข้างแล้วก็ตัว กาบข้างประตูนะครับ ที่มีเส้นแดงๆนะครับ ผมนี่ครับสเกิร์ตด้านหน้าครับจะมีไฟ daylight นะครับ จะเป็นทรงตัว C นะครับนี่ครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านี่สเกิร์ตด้านหน้าครับแล้วก็มีตัวหนังสือฝากระโปรงแถมมาให้ในชุดนะครับผม นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นตัวคิ้วล้อตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็มาครอบบันไดข้างนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีกาบข้างประตูนะครับ นี่ครับสวยๆมากเลยครับ นี่คิ้วล้อด้านหลังครับ สวยลงตัวสปอร์ตแน่นอนครับคันนี้ นี่ครับสเกิร์ตด้านหลัง มีกันรอยท้ายด้วยนะครับ แล้วก็คาดเอวนี่ครับ คาดเอวทรงใหม่นะครับเป็นเส้นแดงแล้วก็ไฟหรี่ไฟเบรกในตัวนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับสไตล์ทรงสปอร์ตนะครับ สวยๆแบบนี้ต้องร้านพีพีประดับยนต์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจส่งข้อความทาง inbox สอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดเข้ามาในเพจร้านเรา